ซานะลาเพื่อให้ลูกค้าได้ปลอดภัยมีค่าและมีประโยชน์นะคะต่อทุก,กตตท่กานนะคะแซนด์ชิวอートเพื่อแชร์ข้อมูลพิธีบริษาทนะคะก็คือคุณกิตติเชัยขึ้มนมาหนึ่งตัวพร้อมกับเงินห้าสิบบาทค่ะได้ก็จะมีอุปกรณ์นะคะพร้อมกับมีจ่าต่อด้วยราดับ,บพิธีการนะคะจากตัวแทนของกรมราชทัณฑ์นะคะที่จัดเก่าวถึง วันไอีโครงการนี้เพื่เพื่อระตุ้นให้ผู้ทั้งน่าใจคุณภาพของปรเจกและลดความเสี่ยงกาบริการให้กับผู้ต้องหาดซึ่งในปัจจุบันเราุได้คะให้กับอนในาารูค่ะือจะได้ถกน้นะคะที่ี่ลังเียนต้องเียนในวันนี้นะคะเพื่อ ความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านมเนาะเพราะว่าเป็นโรคที่มีการเรื่องของการช่วยกันวางนะคะก็คืออยากให้เอ๋อนะคะแล้วก็ออกกํลังกายให้น้ำหนักเนี่ยเป็นรูปของยาคุมค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวกระตุ้นก่อให้เกิดความเสี่ยงนะคะในตาเสี่ยงน้อยกว่าค่ะแล้วถ้าเป็นสาวประเภทสองนะคะอันนี้อ่คือการดูค่ะดูความว่าเท่ากันไหมค่ะเสร็จปุ๊บเราก็ไปถึงสเต็ปนะสมมุติเราเริ่มทำ ้างสายก่อนใช่ไหมอ่าสวสัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้รียทุกท่านนะคะ สถาบัโรงพยาบาลสุนประการน,นะคะก็ดูแลไปยิมมาแล้วเป็นไรหรอแล้วก็มาแสแกน QR code นะคะพบไหมคะพบคือตัวอะะกอกมีด้านหน้าหลายกล้องนะคะมีหลายกล้อง จากโรวิสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเราเรียกชื่อว่าลองเจเลชร์ลิงนะครับซึ่งร่วมกับทางกรมราชทัณฑ์และก็ชุดชัยสาบีนานะครับกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็คือจัดทําเพื่อสังคมก็คือเรื่องที่1นนะครับเราจะมอบนะฮะกางเกงชั้นในให้กับ ทันทฐ,ฐานหญิงเพื่อให้กับผู้ต้องขังหญิงได้ดูแลเรื่องสุขอ,อนามัยนะครับก็คือจากการบริจาคเมื่อลูกค้าซื้อครบ1000บาทก็จะได้กางเกงในหนึ่งตัวเพื่อบริการให้กับกรมราชทัณฑ์ทันท,นทฐ,ฐานหญิงเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการร่วมกันทําความดีเกี่ยวกับการเย็บเต้านมเทียมสําหรับผู้ป่วยที่ยากไร้นะครับก็สามารถที่จะ นำเต้านมเทียมนี้นำไปใช้ในกิจวัตรประจำวันสำหรับผู้ที่ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วถูกตัดออกไปกิจกรรมดีนี้ปีนี้เราจัดเป็นปีที่3แล้วครับแล้วก็ยังยืนหยัดที่จะจัดแบบนี้ต่อไปซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่คืนกำไรสู่สังคมจริงๆแล้วก็เป็นปฏิฐานที่ทางกลุ่มโรบินสันและเซ็นทรัลนะครับร่วมกันทำมาแล้วก็คือสปีปีนี้ก็ เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวสมุทรปราการเป็นอย่างดีครับจากทุกหน่วยงานจากทุกภาคส่วนจริงๆครับลวิสันต้องกราบขอบคุณและสวัสดีนะครับ